จูนสายลงครึ่งเสียง จูนยังไง ปรับสายยังไง ตั้งสายยังไง วันนี้เราจะมาสอนกันครับนะครับลองดู นะหลายคนคงจะเคยเห็นว่าในหัวคอร์ดบนคอร์ดกีตาร์ตามเว็บต่างๆบางคนจะเขียนว่า tune down half step tune down 1/2 โทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมายถึงว่าให้จูนสายลงไปครึ่งเสียงจากเสียงปกตินึกออกไหมครับ และก็ท้ายคลิปก็จะมีเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้อง จูนสายลงครึ่งเสียงด้วยนะครับ ลองไปดูกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่น เราก็จะต้องรู้ว่าสายกีตาร์แบบจูนมาตรฐานนั้น เราตั้งสายที่โน้ตอะไรกันบ้าง อันนี้คือสาย1สาย2สาย3สาย4นะครับสาย5แล้วก็สาย6นะครับสาย1เราดีดดูจากที่เครื่องนี้เห็นไหม เป็นเครื่องตั้งสายแบบหนีบเราดีด เห็นไหมครับคือโน้ต E ใช่ไหมครับสาย2ก็จะต้องเป็นโน้ต B เห็นไหมครับสาย3ก็จะเป็น สาย3นะ เป็น G เห็นไหมครับ สาย4นะครับ ก็จะเป็นโน้ต D สาย5ก็จะเป็นโน้ต A เห็นไหมครับเนี่ยครับนะครับ สาย6ก็จะเป็นโน้ต E นะครับ ทบทวนใหม่นะครับสาย1 E สาย2 B สาย3 G สาย4 D สาย5 A นะครับและสาย6 E นะครับนะฮะโอเคนะครับเวลาเราใช้เครื่องนี้ก็คือมันอยู่ตรงกลางนะครับนึกออกไหมฮะ นะครับมันถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคถ้ามาทางนี้ เดี๋ยวมันก็ผมก็จะบอกว่าเวลาคุณจะ drop สายลงไปเนี่ยนะครับก็คือคุณจะต้อง drop ให้มันเป็นโน้ตดังต่อไปนี้นะครับสาย1ก็จะเป็น D sharp นะฮะสาย1เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปิดกลับทางนี้เห็นไหมครับ ก็ค่อยขอบกลับลงไป ให้มันอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับถ้ามันเพี้ยนรู้สึกว่ามันเลยมาทางเพี้ยนต่ำเราก็ต้องปิดให้มันกลับให้มันสูงขึ้นเนี่ยครับมันจะกลายเป็น D sharp สาย1นะครับ ถ้าเลยไปก็ผ่อนกลับมาผ่อนมาทางนี้ อีกทีหนึ่งครับ ได้แล้วนะครับ สาย1 D sharp ใช่ไหมครับจาก E เป็น D sharp นะครับก็คือจอดผ่อนลงไปครึ่งเสียงต่อไปนะครับสาย2จาก B ก็จะต้องกลายเป็น A sharp เห็นไหมครับได้แล้วนะครับ ก็ผ่อนกลับมาทางนี้นะครับสาย3ก็จะเป็น G ใช่ไหมครับก็ผ่อน กลับมาเป็นโน้ตอะไร F sharp นะฮะ ถ้าผ่อนมันต่ำเกินไปแล้วก็สูงกลับขึ้นมานิดนึงให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้ โอเคนะครับสาย4นะครับทางนี้ เป็น D ก็ต้องผ่อนกลับมาเป็น C sharp นะครับจะต้องกลับด้านกันนะถ้าผ่อนกลับมาก็ต้องหมุนมาทางนี้ ได้แล้วนะครับสาย5จาก A ก็จะกลายเป็น G sharp ผ่อนไปอีกนะ ได้แล้วครับ ต่อไปสาย6จาก E ก็กลายเป็น D sharp ทบทวนใหม่นะครับเราต้องตั้งใหม่อีกรอบเพื่อความแน่นอนก็เป็นสาย1ก็จะเป็น D sharp เห็นไหมครับถ้ามัน ถ้าเพี้ยนสูงไปหน่อยเราก็ต้องผ่อนกลับมา ต่ำไปก็ ไหมต้องให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้สาย2เป็น B สาย3ก็จะเป็น G F sharp นะครับแล้วก็ค่อยตั้งมาหน่อย ต่ำไปแล้วนะ นี่ก็ ได้แล้วสาย5ก็จะเป็น G sharp ตรงละสาย6ต่ำไปแล้วนะก็ ต้องสูงขึ้นครับ ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วคุณก็จะได้ตามนี้นะครับ ทบทวน D sharp A sharp F sharp C sharp นะครับแล้วก็ G sharp แล้วก็ D sharp นะฮะแล้วก็เดี๋ยวตั้งให้มันอยู่ตรงกลางสีเขียวให้ได้ครับลองดูครับ สำหรับเหตุผลในการทำไมจะต้อง drop สายเป็น E flat นะครับหรือต้องจูนสายลงเป็นครึ่งเสียงแน่นอนครับ เหตุผลโดยส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดกับวงร็อกเพราะว่าวงร็อกเนี่ยนะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่2อย่างก็คือ1วงร็อกเนี่ยจะต้องร้องเสียงสูงๆนะครับแล้วก็อย่างที่2คือการเล่น riff ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างตายตัวนะครับหมายถึงว่าถูกสร้างมาโดยเฉพาะคีย์นี้โดยเฉพาะผมจะยกตัวอย่างอย่างเพลง เพียงรักแล้วกันนะครับของวง Silly Fools เนี่ยยืนอยู่คนเดียว ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจ ซึ่ง intro เนี่ยนะครับเขาถูกสร้างมาโดยมีสายเปล่าอย่างเช่นนี้ เห็นไหมครับเนี่ย มันมีสายเปล่าร่วมอยู่ด้วยแล้วก็เล่นบนคอร์ด E เห็นไหม ถ้าเราจูนสายแบบปกติเนี่ยนะครับมันก็เสียงมันก็จะสูง นักร้องบอกอ๋อนักร้องแบบร้องไม่ไหวรู้สึกว่าถ้าร้องแบบสูงมันจะโหดมากก็ drop สายลงมาครึ่งเสียงทำให้เสียงกีตาร์มันต่ำลงนึกออกไหมครับมันก็จะทำให้ เสียงร้องสบายขึ้นและโดยที่คุณยังเล่นแบบนี้ได้เหมือน โดยที่คุณเล่นอย่างนี้เหมือนเดิมได้ เห็นไหมครับ เล่นเนี่ยเสียงมันเลยต่ำลงนึกออกไหมครับแล้วก็เล่นเข้ากับ riff กีตาร์ แบบนี้ได้เหมือนเดิมโดยที่คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนอะไรเลยบางคนบอกโอ้โหดังนั้นก็เปลี่ยนคอร์ดไปเลยสิอาจารย์เป็นคีย์ดีใช่ครับแต่ว่ารูปนิ้วมันจะต้องเปลี่ยนไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าคุณจะแกะเพลงอ่ะ คุณ อยากได้นี้ทางนิ้วเหมือนเขาคุณก็จะต้อง drop สายลงมาก่อนแล้วก็แกะแล้วคุณก็จะถึงว่าเล่นได้เหมือนเขานึกออกไหมครับเสียงถึงจะตรงกับคีย์เขาโดยที่เล่นคอร์ดเดิมได้เนี่ยครับนี่คือความหมายของทำไมเหตุผลจะต้องจูนสายลงครึ่งเสียงครับ สำหรับคนที่ อยากรู้ว่าเวลา drop ลงครึ่งเสียงแล้วคีย์มันต่างกันขนาดไหนผมจะยกตัวอย่างคอร์ดชุดนี้ให้ดูนะครับอย่างเช่น อันนี้ครับอันนี้เป็นคีย์ปกติจูนสายแบบมาตรฐานนะครับก็คือ ยืนอยู่คนเดียว ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจ ยืนอยู่คนเดียว ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจ โอเคครับนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจความหมายของการตั้งสายลงครึ่งเสียงและเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องตั้งสายลงไปครึ่งเสียงนะครับมีการสอนแบบละเอียดให้ฟังและเข้าใจกันแล้วนะครับผมว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ